คลิปนี้เรามาชมรถไฟกลางคืนกันนะครับ 22:07 น.นะครับ ค่อนข้างดึกพอสมควรเลยนะครับ รถเร็ว 167 ครับ กรุงเทพกันตังนะครับ กำลังเคลื่อนขบวนเข้ามานะครับ วันนี้ช้าอยู่ เกือบ 60 นาทีเลยนะครับ ไฟอาจจะหลอกตาสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า ตรงนี้มีไฟแค่ดวงเดียวนะครับ จะไปถ่าย ใต้ดวงไฟตรงนู้นก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้ผู้โดยสารเยอะนะครับ ไปคันนี้เลยครับลุง
ไปป้ามาแล้วหมดแล้วนี่
อ๋อ
ป้าก็หมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวลังเปล่าเดี๋ยวค่อยขึ้น
เดี๋ยวให้ผู้โดยสารขึ้นขบวนหมดก่อนนะครับ ค่อยขยับไปตรงใต้ดวงไฟนะครับ จะได้มองภาพกันชัดๆนะครับ วันนี้ใช้อัลสตอมนะครับ 4130 ทำขบวนครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ
ครับลุง อ้าวป้ามานี่ลุง
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่167รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีกันตังค่ะ
มีคน ขึ้น
ป้ามาโอเค
ป้าเดินไปนู่น
ไม่เป็นไร
ครับผมโชคดีครับลุง รู้จักเวลานะครับตอนนี้ 22:10 น.นะครับ ก็คาดว่าเดี๋ยว167ออกไปสักครู่นะครับ รถด่วน85ก็น่าจะ ตามหลังมาติดๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ
สำหรับขบวนรถเร็วขบวนที่167นอกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีสถานีชะอำและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
แต่ในคลิปต่อไปก็ฝากเพื่อนๆ FC ติดตามรับชมรถด่วน 85 ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรถด่วน 85 อีกหนึ่งขบวนนะครับคืนนี้